หยอกเอิญสนิทสนมขนาดนี้การันตีได้เลยค่ะว่ารูปหล่อฟิล์มรัฐภูมิและสวยป่วนแมทภีรนีย์จะขึ้นแท่นเป็นคู่ขวัญขวัญใจมหาชนทันทีที่ละครแผนร้ายพ่ายรักออกอากาศ แต่มั่นใจได้ว่าไม่มีอะไรเกินเลย เพราะที่ต้องใกล้ชิดถึงตัวกันแบบนี้เป็นช็อตประชดน่ารักน่ารักของพระนางในซีนสำคัญ งานแต่งของวุฒิสุรินทร์คนรักของนางเอก ที่กลับลำมาลงเอยกับน้องสาวพระเอกเกลเวทกา งานนี้ผู้กำกับอดุลบุญบุตรจงใจเซตทุกอย่างให้อลังการ ตั้งแต่ห้องจัดเลี้ยงภาพถ่าย wedding ชุดเจ้าบ่าวแนวเกาหลี ชุดนางเอกที่เจาะจงใส่ มาให้เหมือนเจ้าสาวทุกฝีเข็ม แต่ไม่ทันจะได้แสดงตัวให้บ่าวสาวแสลงใจ ก็โดนพระเอกสกัดดาวรุ่ง จับตัวเปิดม่านตาให้ยอมรับความจริงที่แสนจะเจ็บปวด และดูท่าว่าสาวแมทจะเจ็บจริงอะไรจริงซะด้วยค่ะ
ฉากนี้ความจริงมันต้องมาแกล้งเขาแต่ว่าแมทโดนพี่ฟิล์มแกล้งแล้วเนี่ย ตัวเตอตาเตอมันแหกหมดแล้วตอนเนี้ย
ก็สมจริงไง
จมเกิน
อ๋อเหรอ
ก็คือตกลงกันแล้ว แล้วแมทก็เห็นว่าอาดุลนะผู้กำกับเดินมากระซิบกระซาบกับพี่ฟิล์ม แล้วแมทก็ถามพี่ฟิล์มว่า อะไร พี่ฟิล์มก็โกหกแมทว่าบอกให้เหยียบกระโปรง
เหยียบกระโปรง
แต่พอเอาจริงปุ๊บโอ้โหแหกตาแมทแบบคิ้วแมทจะถึงไหล่ผมอยู่แล้วอ่ะ มันแรงมากเลยอ่ะ
อ๋อ สวยดีออกนะเป็นคนแบบว่า
สวยตรงไหนคือสรุปว่าอดุลมาบอกให้แหกตามันแรงๆใช่ไหม
ตาชั้นเดียวไง ใช่ใช่ใช่ครับ